เมื่อสักครู่นี้พี่ด่างก็พูดถึงคุณบุ้งด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีประเด็นในเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนด้วยอยากจะสอบถามกับพี่ด่างหน่อยครับในกรณีของคุณบุ้งแล้วก็จริงๆก็มีท่านอื่นๆด้วย
ครับ อ่าได้ครับ
แต่ตอนนี้ขอโฟกัสที่คุณบุ้งก่อนแล้วกันครับ
เอาเฉพาะบุ้งเนี่ยนะคือคือคือบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมเนี่ยแกก็เป็นนักเคลื่อนไหวแต่ว่าก็เป็นคนหนุ่มสาวแหละเพราะอายุเพิ่งยี่สิบหกแล้วก็เป็นอาชีพก็เป็นครูสอนหนังสือสอนพิเศษสอนติวเนี่ยเป็นนักแปลปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าแกก็โดนคดีหนึ่งร้อยสิบสองและแกก็มาเคลื่อนไหวคนเขาเรียกแกว่าบุ้งทะลุวังแกก็มาขอความช่วยเหลือในคดีที่แกถูกดำเนินคดีในคดีหนึ่งหนึ่งสองหลายคดีทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ให้ผมทำผมก็ดูแลเขาแต่มันมีวันหนึ่งที่แกก็มีปัญหาเรื่องแกไปเคลื่อนไหวเรื่องจะถอดถอนคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ครับ
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ
ก็เป็นสวด้วย
และเป็นสวแกก็โดนข้อหาว่าไปเคลื่อนไหวผิดเงื่อนไขก็ขอถอนประกันอันนี้ก็อันที่หนึ่งแกโดนสองดอกดอกที่สองก็คือมีวันที่มันมีการตัดสินคดีหนึ่งสองของผู้ต้องหาคดีหนึ่งสองคนหนึ่ง
ครับ
เป็นจำเลยแกก็ไปเยี่ยมไปฟังคำพิพากษาซึ่งคนนั้นก็ศาลจำคุกไม่รอลงอาญาแกก็ไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็ไปมีเหตุที่วิวาทแกก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลใช้ดิ้วคำว่าดิ้วก็คือคือเหล็กที่ซ่อที่เล็กๆแล้วดึงแล้วยาว
อ่าครับผม
ครับครับ
แล้วปลายเป็นโลหะตีแกก็ได้รับบาดเจ็บแกก็ไปแจ้งความและศาลก็ลงมาไต่สวนแล้วก็ลงความเห็นว่าแกละเมิดอำนาจศาลคือลงแบบนี้ก็แสดงว่าไอ้ตำรวจที่ตีมันไม่ผิด
ฮะ ครับ
เพราะถ้าตำรวจที่ตีผิด
แกก็ไม่ละเมิดอำนาจศาล
ก็ ก็น่าจะเท่ากับว่าไม่ละเมิด
อืมตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราคมก็เข้าคุกไปหนึ่งเดือนแกไปแกก็ไม่ได้ปรึกษาใครนะพอวันที่ยี่สิบเจ็ดแกอดอาหารเลยอดถึงวันนี้เป้าหมายเขาคือเขาบอกว่าไม่ได้เรียกร้องให้ปล่อยตัวเขาก็เรียกร้องแค่ว่าให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมความหมายกว้างๆก็คือว่าศาลยุติธรรมน่ะไม่ให้ความยุติธรรมแก่แกก็อดอาหารอดน้ำด้วยมาจนถึงวันนี้วันนี้ที่มาช้าเนี่ยเขาไปเยี่ยมแกเพราะว่าทางเรือนจำส่งแกเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์แกอดอาหารมาเจ็ดวันเนี่ยค่อนข้างหนักนะแล้วทางเรือนจำก็ยอมรับว่าหนักผมบอกแกว่าจริงๆควรจะถนอมชีวิตไว้เพื่อต่อสู้ต่อไปตอนที่มีกำลังอยู่ วันแรกๆสองวันแรกแกก็พูดทำนองว่าแกคิดว่าแกไม่ได้เสียดายอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกถ้าอยู่ต่อไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแกก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็เป็นมุมมองของแกวันนี้ก็เข้าโรงพยาบาลไปแล้วแล้วผมเรียนอย่างนี้ ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงจังที่ผมผมยังอดร้องไห้ไม่ได้เวลาเจอเขาว่าผมมีความรู้สึกว่าเขาก็เหมือนลูกสาวคนหนึ่งอ่ะคือผมคิดว่าในสังคมแบบนี้ทำไมต้องมีคนที่เกิดเรื่องแบบนี้เขาบอกว่าแล้วสิ่งที่เขาโกหกกับเราอ่ะกับประชาชนสิบสี่ล้านคนยี่สิบล้านคนว่าจะตั้งรัฐบาลแล้วมาโกหกแล้วทำแบบนี้เอาไอ้พวกนี้เข้ามาคือเขาก็มีความเห็นว่าสิ่งที่นักการเมืองทำอ่ะมันโกหกและมันหยาบคายยิ่งกว่าสิ่งที่เขาไปทำแล้วมันส่งต่อส่งผลเสียหายต่อกระบวนการการเลือกตั้งที่ทุกคนก็ฝากความหวังไว้ว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากเราพูดกันแค่ว่าการให้นโยบายเป็นแค่วาทกรรมแบบที่นายรองนายกท่านพูดอ่ะมันก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้เด็กพวกนี้มันเป็นผลผลิตของพวกเรารุ่นผมนะไม่ใช่รุ่นคุณ ทั้งนั้นแหละคนแก่ๆสร้างให้เขารู้สึกผิดหวังในสังคมมันถึงไม่น่าแปลกใจที่มันมีการติดยาเสพติดมีเด็กอะไรมัน มีคน พิการโยกรถมาอะไรเงี้ย
ต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับ
คือคือคือต้องทำอ่ะไม่งั้นคนก็จะไม่รู้สึกอันนี้มันคงไม่ใช่ประเด็นที่จะมาเรียกร้องความเห็นใจเลยแต่ผมอาจจะพูดในในแทนเขาได้อย่างนี้ว่าเขาเองไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าจะให้สังคมตระหนักถึงความเจ็บป่วยของพวกเราซึ่งจริงๆมันก็คือสิ่งที่เราคุยมาทั้งหมดถ้าสิ่งที่บุ้งหรือสิ่งที่อานนท์หรือสิ่งที่เพนกวินอะไรต่อสู้มาและประสบความสำเร็จอะสังคมเราคงจะก้าวหน้าไปกว่านี้นะ
ครับ โดยที่ไม่มีใครต้องจำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ
โดยไม่มีใครจำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจก็ลองฟังต่อฟังข่าวดูเพราะว่าผมก็พูดแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ซุดลงไปนั่งๆอยู่เขาก็ซุดลงไปผมไปเยี่ยมเขาที่ห้องเยี่ยมที่ทนายเยี่ยมเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคนก็อาจจะตำหนิเขาว่าว่าทำทำไม คือบางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าพระในในสงครามเวียดนามทำไมถึงต้องเผาตัวบางทีเราก็ไม่เข้าใจลุงนวมทองว่าทำไมต้องแขวนคอหรือไปต้องลุงนวมทองที่ไปต่อต้านรัฐประหารนะแต่ผมอยากจะบอกกับคนที่ไม่เข้าใจโดยเฉพาะฝ่ายตรงกันข้ามกับพวกบุ้งหรือพวกลุงนวมทองหรือคนฝ่ายรัฐบาลก็ดีว่ามันมีจินตนาการและมีอุดมการณ์หลายอย่างที่นอกเหนือจากสิ่งที่คุณคิดและสิ่งเหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนโลกคือใครจะเคยคิดว่ามันจะเกิดอาหรับสปริงหรือใครจะเคยคิดว่ามันจะมีเด็กผู้หญิงในเยอรมนีที่ต่อสู้ตัวเองเพื่อยอมตายกลุ่มกุหลาบขาวคือคนเหล่านี้แหละเป็นคนที่เปลี่ยนโลกและคนเหล่านี้แหละจะเป็นคนที่กล้าหาญที่จะมาบอกว่าโลกมันกลมเว้ยไม่ใช่โลกแบนโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลคนพวกนี้ก็ถูกเผาถูกฆ่าไปแต่จริงๆประโยชน์พวกผลที่เราได้คือได้จากคนพวกนี้แหละคือผมอยากให้มองอีกมุมนึงคือไม่มีใครหรอกที่เขามีอาชีพมีหน้าที่การงานมีการศึกษาขนาดนี้มีคนรักที่มีฐานะแล้วเขาจะไปเอาตัวมาฆ่าตัวเองเพื่ออะไรเขาก็ไม่ได้สมัครสสเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นเซเลบหรือเป็นอะไรก็อยากให้ทุกคนดูวัตถุประสงค์เขา